เออลงไป ท่าที่พร้อมก็คือขาถ่างนิดนึงเดินมา เดินมา ขาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขาถ่างออกนิดนึง นิดเยอะไปเยอะไปเข้ามาอีกเข้ามา อีกอ่ากระโดดขึ้น นี่เห็นไหมมันจะปุ๊บหัวน็อตพอดีเลย ลง ขึ้น ลง ฮ่า ขาเตรียมพร้อมขาอย่าพึ่งฮึบมาลงไป
อะชึบ
ขาทางออกอีกนิดนึงเออเออโอ้ โอ้ เออโอ้เอา เออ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  เยี่ยมมากเดี๋ยวพ่อทำให้ดูยืนตรงนี้
โอ้เดี๋ยวมันก็จะลื่นไป
พ่อจับอยู่จะเลื่อนไปไงพร้อมกัน
อาชึบ
นั่นเห็นไหมลงไปไหม
อาชึบ
เอาขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้
เหมือนเมื่อกี้
ขึ้นให้มันเหยียบตรงนี้เลย
กางขาหน่อย
กระโดดแรงๆให้มันเหยียบตรงนี้
อาชึบ
เออ
โอเคขยับเท้าไปหน่อย
อืม ถ้าขึ้นมาแล้วมันขยับเท้ามันต้องขยับพร้อมกัน ขยับมาอีกข้างข้างนี้ขยับมาอีกข้างนี้นี่
พ่อ
อ่า
ล็อกไปแล้ว
ออกมานิดนึง อ่านั่นแหละโอ้ยท่ามัน smart มากเลย โอ้
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเบรก
ดีแล้วล่ะ
โอเค
ไป
โอ้โหโอ้
เลี้ยว
โหเท่มากเลย
เลี้ยวเห็นไหมบอกแล้วว่าให้มาตรงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ เด้งมาหน้าสิ โอ้ต้องขับเร็วได้แล้ว
มาเลยไม่รับแล้ว
โอ้ เริ่มขับแบบ
ขยับไปครับ
พ่อขยับไปตรงรั้ว
ใช่น้องทำเอียงแบบนี้แหละเอียงเห็นไหมก็จะเลี้ยวเห็นไหม
พ่อนั่นไหน
เดี๋ยวพ่อจะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะพาเลี้ยว นะ อ๋อ
ไอ้เนี่ยมันไม่ตรงเลยเนี่ย
ก็เลี้ยวสิ
ไป
ยับตึ้ม
ไม่ต้องยกมือ
อันดับแรกต้องเริ่มจากความกล้าก่อน
พ่อไปอยู่ตรงนู้น้
โอ ถ้าทำให้กลัวก็จะไม่เล่นอีกไง
พ่อปล่อย
ถ้าทำให้มั่นใจว่าตัวเองทำได้
ปล่อยปล่อยปล่อยพ่อปล่อยข้างนึง โอเคพ่อไปรอรอรอตรงนู้น ไปชิดรั้วเลย
ชิดรั้วเลยครับ
มา
พร้อมนะครับ
พ่อจะวิ่งตาม
ยังไม่ชิดรั้ว
ไม่พ่อจะวิ่งตามพ่อจะประคองน้องฟาร์มไงดันมา
ไป
โยกอ่าโยก
จับมือ
นี่น้องฟาร์มน้องฟาร์มเวลาเวลาน้องฟาร์มจะเลี้ยวน้องฟาร์มทำอย่างนี้ หน้า
เอ้ยปล่อยดี
เสริม
ก็อยากเล่นนะเนี่ยจะทำอะไรอยู่จะ ก็เดียวเท้า
เนี่ยทรงตัวทรงตัว
นี่พ่อถ้ามันถ้ามันหยุดแล้วใช่ไหมแล้วก็ทำแบบนี้
มันก็วิ่งกลับหลังไป
ใช่มันก็วิ่ง มือ